ไปพี่เอสไปกินกัน <laughs> ขอบคุณนะคะสายเขียวขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณนะคะน้องดาขอบคุณน้องเอสนะคะ ยึดมั่นถือมั่นไหม <laughs> น้องเอส ยึดมั่นถือมั่นไว้ใช่ไหม นี่ใบนี่ก็กินดีนะใบโหระพา ไปกินไอ้นี่ละ กระท้อน ต้องหยิบอันนี้ต้องใช้มือ <laughs> ต้องใช้มือจกเลยนะ เพราะว่าเอา ช้อนไม่ได้เดี๋ยวเอาอันนี้ออกไปตรงนี้หน่อย มองเห็นไหม มองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นใช่ไหม มองไม่เห็นกระท้อนเรานะ ดู นี่ดู เยิ้มๆเลยคาราเมล เขาทำอร่อย อันนี้เขาทำขายมันก็เลยแบบ เขาทำดีนะ เครื่องทรงเครื่องเยอะมาก หวาน <laughs> หวานดีแท้ มาค่ะ ใครจะกิน อร่อย กินหมดแล้วเนี่ยคนเดียว มาค่ะ ใครมากินด้วยกันนะคะ ครูโยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ Thank you so much Hello Hello มา <laughs> มากินกันค่ะ ชิ้นแบบอวบๆเลย